บทภาวนาเทศกาลเตรียมรับเสด็จและคริสต์มาสสัปดาห์ที่สี่วันอังคารที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคม สองพันยี่สิบสี่ พระเยซูทรงเป็นผู้ไถ่ใคร่ครวญจากพระวจนะของพระเจ้าจากมัทธิวบทที่หนึ่งข้อที่ สิบแปด ถึง ยี่สิบห้า เรื่องการประสูติของพระเยซูคริสต์เป็นดังนี้คือมารีผู้เป็นมารดาของพระเยซูนั้นเดิมโยเซฟได้สู่ขอมั่นกันไว้แล้วก่อนที่จะได้อยู่กินด้วยกันก็ปรากฏว่ามารีมีครรภ์แล้วด้วยเดชแห่งพระวิญญาณบริสุทธิ์แต่โยเซฟคู่มั่นของเธอเป็นคนชอบธรรมไม่ต้องการจะแพร่งพรายความเป็นไปของเธอต้องการจะถอนมั่นเสียลับๆเมื่อโยเซฟยังคิดเรื่องนี้อยู่ก็มีทูตสวรรค์องค์หนึ่งขององค์พระผู้เป็นเจ้ามาปรากฏแก่โยเซฟในความฝันว่าโยเซฟบุตรดาวิดอย่ากลัวที่จะรับมารีเป็นภรรยาของท่านเลยเพราะว่าผู้ซึ่งปฏิสนธิในครรภ์ของเธอนั้นเป็นโดยเดชพระวิญญาณบริสุทธิ์เธอจะให้พระกำเนิดบุตรชายแล้วจงเรียกนามท่านว่าเยซูเพราะว่าท่านจะทรงช่วยชนชาติของท่านให้รอดจากบาปของพวกเขา ทั้งนี้เกิดขึ้นเพื่อจะให้สำเร็จตามพระวจนะขององค์พระผู้เป็นเจ้าซึ่งตรัสผ่านทางผู้เผยพระวจนะว่านี่แน่หญิงพรหมจารีคนหนึ่งจะตั้งครรภ์และคลอดบุตรชายคนหนึ่งและเขาจะเรียกนามของท่านว่าอิมมานูเอลวงเล็บแปลว่าพระเจ้าสถิตกับเราเมื่อโยเซฟตื่นขึ้นก็ทำตามคำพูดซึ่งทูตสวรรค์ขององค์พระผู้เป็นเจ้าสั่งนั้นคือได้รับมารีมาเป็นภรรยาแต่ไม่ได้มีเพศสัมพันธ์กับเธอจนกว่าให้พระกำเนิดบุตรชายแล้วและโยเซฟเรียกนามของบุตรนั้นว่าเยซู คริสต์มาสเป็นเทศกาลที่ทำให้เราระลึกถึงการเสด็จมาขององค์พระเยซูคริสต์ผู้ยอมสละผ้าพระเจ้ามาเป็นมนุษย์และทรงใช้ชีวิตของพระองค์ไถ่เรา เราผู้เป็นคนบาปผู้เสื่อมจากพระสิริของพระเจ้าพระเยซูทรงนำเรากลับมาสู่การคืนดีกับพระเจ้าทรงนำเรากลับมาพบความรักความเมตตาของพระองค์ ในช่วงเทศกาลนี้อยากให้เราทบทวนว่าพระเยซูทรงเป็นผู้ใดในชีวิตของเราอย่ามัวแต่สาละวนกับการเตรียมของขวัญการจัดตกแต่งสถานที่และความสนุกสนานอย่างเดียวขอให้เราอย่าลืมเตรียมจิตใจใคร่ครวญถึงเหตุการณ์ที่พระเยซูเสด็จมาเพื่อไถ่เราจากความตายจากการสาปแช่งทรงประทานวิญญาณใหม่ให้เราขอให้เราตระหนักถึงพระคุณอันประเสริฐนี้และประกาศสิ่งเหล่านี้กับบรรดาผู้ที่เรารักและห่วงใย ให้เราโมทนาพระคุณของพระเยซูผู้ทรงเป็นความหวังเป็นกำลังเป็นความปลอดภัยเป็นความช่วยเหลือทั้งสิ้นในชีวิตของเรา หัวข้ออธิษฐาน โมทนาขอการทรงนำในการประกาศพระคุณของพระเยซูคริสต์แด่ผู้ที่เรารักและห่วงใย